ลดน้ำหนักส่วนเกินกันดีไหม คำปรารภ ทุกวันนี้จะพบว่ามนุษย์เรามีปัญหาเรื่องน้ำหนักเกินมากจนถึงมากที่สุด สมัยก่อนปัญหาเรื่องน้ำหนักเกินที่คนไทยเราเผชิญก็เพียงแต่ว่า เกินไป 5-10 กิโลกรัม หรือมากที่สุดก็ไม่เกิน 20 กิโลกรัม และการจะลดน้ำหนักให้ลงมาอยู่ในเกณฑ์ที่พอใจก็ไม่ใช่เรื่องยากลำบากอะไรนัก สถานบริการเกี่ยวกับเรื่องนี้มีมากมาย ยอมเสียเงินเสียเวลาไปเข้าคอร์ส ก็จะเดินตัวปลิวกลับออกมาด้วยน้ำหนักตัวที่ต้องการหรือใกล้เคียง เรียกว่าสามารถเรียกความสวยของตัวเองกลับมาได้ไม่ยากจนเกินไป แต่ปัจจุบัน จำนวนคนไทยที่ประสบปัญหาน้ำหนักเกิน นอกจากจะเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของจำนวนคนแล้ว ปริมาณน้ำหนักที่เกินก็สูงมากขึ้น จนเลยขีดของความสวยงาม ไปเข้าขีดของความเป็นอันตรายต่อสุขภาพและชีวิตเข้าไปทุกที อย่างไรก็ตาม นั่นเป็นเพียงเรื่องของความสวยงาม เรื่องของสุขภาพกายเท่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วเจ้าตัวอาจบอกว่าไม่เห็นเดือดร้อนอะไรเลยก็เป็นได้ ที่จะมีน้ำหนักเกินขนาดนั้น เพราะเขาสามารถที่จะอยู่ในโลกนี้ได้ยังมีความสุขเหมือนคนอื่นๆ หรือบางกรณีอาจมีความสุขมากกว่าคนที่น้ำหนักไม่เกินด้วยซ้ำไป น้ำหนักวงเล็บส่วนเกิน ที่จะพูดคุยกันในหนังสือเล่มนี้ เป็นคนละเรื่องกับที่กล่าวข้างต้น เพราะส่วนเกินตรงนี้ นอกจากจะทำให้เจ้าของส่วนเกินนั้นหมดความสวยงามแล้ว ยังเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อสุขภาพทั้งกายและใจของผู้นั้นและบุคคลรอบข้างด้วย อย่างไรก็ดี การจะลดน้ำหนักส่วนเกินที่ว่านี้ ไม่จำเป็นจะต้องเสียสตางค์ไปเข้าคอร์สที่สถานบริการไหนแต่อย่างใด เพียงแต่อ่านหนังสือเล่มนี้ให้จบ และนำข้อคิดที่ได้นี้ไปพิจารณาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของท่านเสียใหม่ ท่านก็จะสามารถเดินตัวปลิวออกจากบ้าน ไปไหนมาไหนด้วยความสง่างาม ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็ชม พระกรภพ กิตฺติปญฺโญ Kpy Puplaifa สถานธรรม Puplaifa ตำบลแม่กร อำเภอเมืองเชียงราย 15 พฤษภาคม 2557 1. ดีไม่ดี ผู้เขียนเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนทุกชาติทุกศาสนา ล้วนจะถูกสอนให้เป็นคนดีทั้งนั้น ร้อยทั้งร้อยตั้งแต่จำความได้ ก็คงจะได้รับการสอนจากพ่อแม่จากโรงเรียนให้เป็นเด็กดีทั้งนั้น แต่ที่ผู้เขียนไม่ค่อยจะมั่นใจนักก็คือแต่ละคนเข้าใจคำว่าดีกับไม่ดีแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยเรา ผู้เขียนไม่ได้มีอคติกับคนไทยแต่อย่างใดเพราะผู้เขียนก็เป็นคนไทยเต็มตัว แต่ต้องยอมรับอย่างน่าชื่นตาบานว่า หากผู้เขียนไม่ได้มาเจอคำสอนของหลวงพ่อทูล Kpy Puplaifa ของหลวงลุงพระประเสริฐสุปัญโย และแม่นันหรือแม่ชีสุภาพพันหงส์ ผู้เขียนก็คงไม่กระจ่างในคำว่าดีกับไม่ดี นอกจากนี้อีกเหตุผลหนึ่ง ที่ทำให้ผู้เขียนกล่าวว่า ไม่ค่อยจะมั่นใจนักว่าคนไทยเราเข้าใจคำนี้ดีแค่ไหน เพราะตลอดเวลาหลายปีที่มีโอกาสได้เข้าไปสนทนาธรรมกับผู้ต้องขังในเรือนจำหลายแห่ง ในโครงการอาบน้ำจิตของผู้เขียน ก็พบว่าทุกคนที่มาเข้าโครงการต่างบอกว่า พวกเขาอยากเป็นคนดีกันทั้งนั้น และเมื่อถามเขาว่าการจะเป็นคนดีนั้นจะต้องยึดหลักอะไร แทบทุกคนจะตอบว่าคิดดีพูดดีทำดี แต่พอผู้เขียนถามว่าแล้วที่ว่าดีนั้นมันเป็นไฉน ส่วนใหญ่ก็จะอึ้งกิมกี่กันไปเป็นแถว สรุปก็คือดีแต่พูดกันทั้งนั้น ผู้เขียนไม่ได้นึกตำหนิพวกเขาแต่อย่างใดที่ไม่ทราบว่า ตกลงดีนั้นมันเป็นไฉน เพราะอย่าว่าแต่พวกเขาที่ชีวิตหักเหต้องเข้ามาอยู่ในสถานที่ ที่คนทั่วไปถือว่าเป็นสถานที่ที่ไม่ดีเลย แม้แต่ตัวผู้เขียนเองมีชีวิตอยู่มาจนจวนจะเข้าโลงอยู่แล้ว ยังให้คำจำกัดความคำว่าดีกับไม่ดีไม่ค่อยจะถูก ยิ่งช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานี้เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเรา ยิ่งทำให้ผู้เขียนสับสนไปอย่างยิ่งว่าตกลงดีนั้นมันเป็นไฉน เพราะสิ่งที่คนกลุ่มหนึ่งสีหนึ่งบอกว่าดี แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งสีหนึ่งไม่ได้เพียงแต่บอกว่าไม่ดี แต่ถึงกับบอกว่าเลวเลยทีเดียว ทุกวันนี้ผู้เขียนยังเชื่อว่า สังคมไทยเรายังไม่มีคำตอบให้ลูกหลานของเราเลยว่า ดีนั้นมันเป็นไฉน นั่นเป็นเพราะว่า ดีกับไม่ดีในทางโลกนั้นเป็นเรื่องที่โลกสมมุติกันขึ้นมา จึงเป็นธรรมดาอยู่เองที่จะแตกต่างกันไปในความคิดเห็นของคนแต่ละกลุ่มแต่ละสังคมแต่ละวัฒนธรรม ดังเราจะเห็นได้ว่าคนแต่ละชาติก็มีแนวคิดกันไปคนละแบบ ดีของคนเอเชียก็เป็นแบบหนึ่ง ดีของคนตะวันตกก็เป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหนภาษาใดในโลกนี้ จะเห็นดีเห็นงามตรงกันว่า ดีคือ การมีการศึกษาสูงๆ มีตำแหน่งการงานดีๆ มีบ้านช่องใหญ่โตหรูหรา มีทรัพย์สมบัติมากๆ แทบทุกประเทศในโลกจึงยึดถือตัวเลขของรายได้เป็นดัชนีวัดว่าประเทศใดจะดีกว่ากัน แม้ว่าในปัจจุบันจะมีการเอาความสุขมาเป็นดัชนีชี้วัดควบคู่ไปกับรายได้ แต่ก็ยังไม่ได้ข้อยุติที่แน่ชัดว่า ตกลงอะไรจะดีกว่ากันแน่ ระหว่างตัวเลขของรายได้ที่เป็นรูปธรรม กับความสุขที่เป็นนามธรรม และที่สำคัญก็คือ คนส่วนใหญ่จึงพากันคิดว่า หากไม่มีฐานะทางสังคมที่ดี ไม่มีทรัพย์สินเงินทองมากๆและจะมีความสุขได้อย่างไร และเมื่อไม่มีความสุขและจะบอกว่าดีได้อย่างไร
2. ดีทางโลกกับดีทางธรรม
จะเห็นได้ว่าดีซึ่งเป็นคำง่ายๆที่คนไทยเรารู้จักกันมาตั้งแต่จำความได้นั้น เอาเข้าจริงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะให้คำจำกัดความคำว่าดีได้อย่างถูกต้อง และมั่นใจว่าดีจริงๆ เพราะดีในทางโลกนั้น เป็นเรื่องของสมมุติ จึงเป็นเรื่องที่แตกต่างกันไปตามความคิดของแต่ละสังคม แต่ละบุคคล นับว่าเป็นเรื่องดีสำหรับพวกเราชาวพุทธที่ได้มีโอกาสศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ผู้เขียนก็ไม่แน่ใจว่า ชาวพุทธทั้งหลายจะเข้าใจคำว่าดี ตรงตามกับที่พระพุทธเจ้าสอนหรือไม่ เพราะ ผู้เขียนเองซึ่งพยายามศึกษาปฏิบัติธรรมมากว่า 30 ปี คือตั้งแต่ปี 2522 ก็ยังไม่กระจ่างในคำว่าดี วงเล็บอยู่ดี ได้แต่ยึดหลักว่าจะต้องละชั่วทำดี แต่ในความเป็นจริงหารู้ไหมว่า ได้ทำชั่วโดยคิดว่าทำดีมาโดยตลอด จนเมื่อได้มาพบคำสอนของหลวงพ่อทูล และได้รับการตอกย้ำจากหลวงลุงและแม่นัน จึงได้ทราบว่าคำว่าดีในทางธรรมนั้น เอาเข้าจริงแล้วเป็นคนละเรื่องเดียวกันกับดีในทางโลกเลย ผู้เขียนเพิ่งจะมาแยกแยะคำว่าดีได้กระจ่าง ก็โดยอาศัยหลักของหลวงพ่อที่ว่า ดี คืออะไรก็ตามที่ไม่ว่าคิด พูดหรือทำ แล้วไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับใคร รวมทั้งตัวเราเองด้วย หากเกิดผลไม่ว่าขณะนั้นหรือผลตามมาเป็นความเดือดร้อนแล้ว การคิดพูดหรือทำสิ่งนั้นเป็นของไม่ดีทั้งสิ้น ดูแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยที่เราจะเป็นคนดี เพราะเพียงแต่ใช้หลักง่ายๆเช่นว่านี้ ก็สามารถที่จะคิดดีพูดดีทำดีได้แล้ว แต่ในความเป็นจริง คงมีไม่น้อยทีเดียวที่เป็นแบบผู้เขียนเคยเป็น คือคิดว่าสิ่งที่ได้คิด พูด หรือทำลงไปด้วยความคิดที่ว่าดีนั้น สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองและคนรอบข้างมาตลอด จึงเป็นเรื่องทำชั่วโดยคิดว่าทำดี ด้วยความไร้เดียงสาซื่อบริสุทธิ์ตลอดมา แม้ว่าช่วงใหม่ๆที่ได้เข้าใจคำว่าดีอย่างกระจ่างแล้วก็ตาม แต่ก็ยังอดไม่ได้ที่จะพลั้งพลาดทำชั่วแบบไร้เดียงสา เพราะเข้าตำราที่ว่า รู้หมดแต่อดไม่ได้ ซึ่งนับว่าเป็นปัญหาใหญ่สำหรับนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย อย่างไรก็ดี ผู้เขียนก็อยากจะให้กำลังใจกับผู้อ่านทุกท่านว่า ไม่ใช่เรื่องเกินความสามารถของเราหรอก ที่จะเป็นคนดีในความหมายของพระพุทธเจ้า เพียงแต่เราต้องฝึกฝนตนเองอย่างจริงจัง และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ เราต้องเข้าใจและยอมรับความเป็นจริงของธรรมชาติ นั่นคือเราจะต้องมีปัญญาสัมมาทิฏฐิ เพราะหากเรายังมีมิจฉาทิฏฐิเสียแล้ว ย่อมเป็นไปไม่ได้ ที่เราจะเข้าใจความเป็นจริงของธรรมชาติ เพราะเราจะเห็นผิดไปจากความเป็นจริงแทบทั้งหมด เนื่องจากเราถูกกิเลสตัณหาอุปาทาน หลอกให้เราเห็นตามมันโดยตลอด การที่จะเป็นคนดีในทางธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น จึงไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ดังที่พวกเราเข้าใจกัน และชอบพูดกันว่า เราต้องคิดดี พูดดี ทำดี เพราะเราคงจะแยกไม่ออกว่าอะไรดี อะไรไม่ดี หากเรายังไม่สามารถเปลี่ยนความเห็นผิด หรือมิจฉาทิฏฐิของเราให้เป็นความเห็นถูก หรือสัมมาทิฏฐิได้ อ่านมาถึงตรงนี้ หลายท่านอาจหนักใจว่าการจะเป็นคนดีทางธรรม ไม่ใช่ของง่ายเลยนะ แต่ในความเห็นของผู้เขียนคิดว่าการจะเป็นคนดีนั้น จริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องยากเลย ยิ่งเมื่อได้มาฝึกฝนตนเองตามแนวปัญญาสัมมาทิฏฐิของหลวงพ่อแล้ว ก็พบว่าไม่ยากจริงๆ ดังคำที่หลวงพ่อบอกว่าการเป็นคนดีนะไม่ยากหรอก แต่การเป็นคนพอดีนี่สิยาก
3. ความพอดีอยู่ที่ไหน
คำสอนให้เป็นคนดีหมวดหนึ่ง ของหลวงพ่อที่ประทับใจผู้เขียนมาก และได้ยึดถือปฏิบัติเรื่อยมาก็คือ 4 ข้อนี้เขียนอยู่หน้าบ้านเลย ตัวเริ่มเลย อ่านทุกวัน ดูทุกวัน สำนึกทุกวัน นั่นแหละ อีกสักวันใดวันหนึ่งข้างหน้า มันจะค่อยสำนึกตัวเองได้ คือตนเตือนตนด้วยตนเอง ใช้ปัญญาสอนตัวเอง 1. ยอมแพ้ให้เป็น 2. เราจะเป็นมิตรกับทุกๆคน 3. อย่าพูดสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้คนอื่นเป็นทุกข์เดือดร้อน เพราะการพูดของเรา 4. อย่าทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้คนอื่นเป็นทุกข์เดือดร้อน เพราะการทำของเรา ตลอดเวลาเกือบ70 ปีในชีวิต ก่อนที่จะได้เจอคำสอนของหลวงพ่อ ผู้เขียนคิดว่าตัวเองได้ชื่อว่าเป็นคนดีคนหนึ่งของสังคม เพราะสมัยยังเป็นเด็กก็ตั้งใจเรียนหนังสือ ไม่เคยทำให้พ่อแม่ต้องหนักอกหนักใจ เมื่อเรียนจบมาก็ทำงานทำการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเอง ไม่เคยเป็นภาระให้กับพ่อแม่ สมัยที่รับราชการอยู่ ก็สร้างชื่อเสียงเกียรติประวัติให้กับวงตระกูลพอสมควร เรียกว่าทำตัวได้เกือบครบหน้าที่ของลูกตามที่พระพุทธเจ้าสอนโดยไม่รู้ตัว แต่หน้าที่อื่นๆ โดยเฉพาะหน้าที่สามี หน้าที่พ่อ รวมทั้งหน้าที่ผู้บังคับบัญชา ปรากฏว่าสอบตกไม่เป็นท่า ช่วงบั้นปลายชีวิต โดยเฉพาะตั้งแต่ปี 2542 ที่กลับมาใช้ชีวิตในเมืองไทยตามเดิม ก็ทำบุญทำทานสร้างวัด ช่วยสร้างโรงเรียน โรงพยาบาล สารพัดจะสร้าง โดยเฉพาะในปี 2549 ที่ได้มีโอกาสใกล้ชิดกับพระสงฆ์รูปหนึ่ง ที่นายว่าสามารถบอกเราได้ว่า ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วตอนนี้อยู่ดีหรือไฉนเมื่อผู้เขียนถามท่านว่า อานิสงส์จากการที่สร้างสารพัดนั้นจะส่งให้คุณแม่ของผู้เขียนขนาดไหน ซึ่งได้รับคำตอบจากท่านว่า คุณแม่ของโยมตอนนี้มีความสุขอยู่บนสวรรค์ชั้นยามา จากคำบอกเล่าของพระรูปนั้นจึงทำให้ผู้เขียนแอบฝันหวานว่า หากตายตอนนั้น อย่างต่ำผู้เขียนจะต้องได้ไปอยู่ชั้นดุสิตแน่ๆขนาดคุณแม่ที่เป็นแค่ผู้รับการอุทิศส่วนกุศล ยังได้ถึงชั้นยามา แล้วเราเป็นคนทำกับมือมันก็ต้องถึงชั้นดุสิตเป็นอย่างน้อยแล้วนะ แต่เมื่อได้มาพบคำสอนทั้งสี่ข้อของหลวงพ่อเข้า ผู้เขียนจึงได้ตระหนักถึงความจริงด้วยความตระหนกว่า แท้จริงแล้ว เราไม่ได้เป็นคนดีในทางธรรมแต่ประการใดเลย เพราะคุณสมบัติทั้งสี่ข้อดังกล่าวข้างต้นนี้ ไม่ได้มีอยู่ในตัวเราเลย เรื่องทำบุญทำทานก็ส่วนเรื่องของบุญ แต่การกระทำและคำพูดต่างๆในชีวิตประจำวันของผู้เขียนนั้น ผลที่จะได้รับในชาติหน้านั้นอย่าฝันไปเลยว่าจะไปดูอยู่ชั้นดุสิต แม้จะได้กลับมาเกิดเป็นคนอีกก็คงไม่มีโอกาส บุญที่อุตส่าห์ทำไว้มากมายนั้น คงอาจจะช่วยให้ผู้เขียนมีความสุขความสบายเฉกเช่นคุณทองแดง ซึ่งพวกเราสมัยนี้รู้จักกันดี หรือหากคนรุ่นผู้เขียน ก็จะรู้จักคุณย่าเหลอีกท่านหนึ่ง ที่มีบุญถึงขนาดที่ในหลวงรัชกาลที่ 6ทรงสร้างอนุสาวรีย์ไว้ให้ที่พระราชวังสนามจันทร์ที่นครปฐมนั่น ผู้เขียนไม่ได้เขียนสี่ข้อนั้นไว้หน้าบ้านตามคำสอนของหลวงพ่อ แต่ผู้เขียนได้เขียนสี่ข้อนี้ไว้ในหัวใจของผู้เขียน และอ่านทุกวันดูทุกวันสำนึกทุกวัน เพียงไม่กี่สัปดาห์ผู้เขียนก็รู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมของตัวเอง และเพียงไม่กี่เดือน ผู้เขียนก็กล้าพูดได้เต็มปากว่าการเป็นคนดีนั้นไม่ยากจริงตามที่หลวงพ่อพูด แต่การจะเป็นคนพอดีนี่สิยาก เพราะตรงไหนล่ะที่เรียกว่าพอดี หลวงพ่อทูลบอกว่า ความสุขในโลกนี้อยู่กับความพอดี จะหาความพอดีในโลกนี้ไม่ได้เลยเพราะความพอดีไม่มีอยู่ในโลกนี้ แต่ความพอดี มีอยู่เฉพาะที่ใจเท่านั้น ถ้ารู้จักความพอดีภายในใจผู้นั้นพอจะมีความสุขได้บ้าง
4 แล้วตรงไหนล่ะพอดี
เมื่อความพอดีมีอยู่เฉพาะที่ใจเท่านั้นตามที่หลวงพ่อสอน ความพอดีจึงเป็นเรื่อง นามธรรม เพราะเป็นเรื่องของใจ เป็นเรื่องที่เราจะต้องใช้ปัญญาเฉพาะตนคิดค้นหาคำตอบเอาเองว่า ความพอดีของเรานั้นอยู่ตรงไหน เพราะความพอดีของแต่ละคนนั้น ย่อมไม่เหมือนกันอย่างแน่นอน เพื่อให้เข้าใจและทำตามได้ง่ายขึ้น ผู้เขียนจึงได้หาวิธีเอาเรื่องนามธรรม มาปรับให้เป็นรูปธรรมด้วยการตั้งคำถามกับตัวเองว่า ก็ในเมื่อความพอดีมันอยู่ที่ใจ ถ้าอย่างนั้นจะถือว่าความพอดีคือความพอใจได้ไหม ก็ได้คำตอบว่าน่าจะได้นะ แต่ความพอใจนั้นต้องไม่ใช่ความพอใจของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด เพราะหากเป็นเช่นนั้นคงจะเรียกว่าพอดีไม่ได้ หากฝ่ายหนึ่งพอใจ แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจ สมัยอยู่จุฬาเคยเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์เป็นวิชาเลือก จำได้ว่า จุด equilibrium หรือจุดที่ทุกอย่างลงตัว เพราะเป็นจุดที่อุปสงค์ตัดกับอุปทาน หรือ demand ตัดกับ supply คือพอดีนั่นเอง เพราะตกลงกันได้ที่จุดนั้น ผู้ซื้อก็พอใจ ผู้ขายก็ยินดี เรียกว่า happy ด้วยกันทั้งสองฝ่าย แต่ในโลกของความเป็นจริงนั้น จุดนั้นเป็นจุดที่พอใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายจริงหรือ อาจเป็นไปได้ไหม ที่ว่าผู้ขายเองก็ไม่ happy นักกับราคาที่ตกลงกัน แต่จำเป็นต้องขายไปด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ ขายไปแล้วอาจนึกเกลียดขี้หน้า แช่งชักหักกระดูกคนซื้อก็เป็นได้ เพราะรู้สึกว่าเสียเปรียบผู้ซื้อ ในทำนองกลับกัน ผู้ซื้ออาจไม่ happy กับของที่ซื้อมาด้วยราคาที่ฝังใจว่าซื้อแพงกว่าเหตุ แต่จำเป็นต้องยอมรับการซื้อขายครั้งนั้นด้วยเหตุผลใดก็ตามที แล้วก็ตั้งปณิธานไว้ว่า จะไม่ขอเหยียบร้านนี้อีกต่อไป หรือไม่ขอติดต่อกับผู้ขายรายนี้อีกต่อไป เพราะรู้สึกว่าเสียเปรียบผู้ขาย ความรู้สึกได้เปรียบเสียเปรียบนี่แหละ ที่ทำให้เกิดความไม่พอใจขึ้นมา เพราะฝ่ายที่เสียเปรียบจะเกิดความรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้แพ้ ในขณะที่ฝ่ายที่ได้เปรียบก็จะรู้สึกลำพองใจว่าตนเองเป็นผู้ชนะ เมื่อเกิดมีการแพ้ชนะขึ้นมา ก็ย่อมมีการแก้มือ หรืออาจถึงขั้นแก้แค้นตามมา นั่นแสดงว่า ความพอดีไม่ได้เกิดขึ้นแน่นอน หากเรายึดคำสอนข้อที่หนึ่งของหลวงพ่อว่า ยอมแพ้ให้เป็น นั่นคือเราจะเป็นฝ่ายยอมแพ้ตลอด ไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งสิ้น เพราะเราได้ตระหนักถึงคุณค่าของการยอมแพ้ว่าเป็นเรื่องดีแค่ไหน จริงๆแล้วพวกเราก็รู้จักคุ้นเคยกับคำพังเพยที่ว่า แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร แต่คงมีไม่มากที่จะเอาคำนี้มาพิจารณาให้แยบคายว่า หมายความว่าอย่างไร และการยอมแพ้นั้นมีคุณค่าอย่างไร ส่วนใหญ่ จะเอาคำนี้มาใช้ต่อเมื่อตกอยู่ในสภาพที่ต้องยอมแพ้แบบจำยอม จึงนำคำพูดนี้มาปลอบใจตัวเองมากกว่าที่จะยอมแพ้แบบเต็มใจ เนื่องจากคนส่วนใหญ่ต้องการจะเป็นผู้ชนะมากกว่าเป็นผู้แพ้ เมื่อเป็นเช่นนี้ลองคิดดูซิว่าหากไม่มีผู้แพ้และจะมีผู้ชนะไหม ก็ในเมื่อแทบทุกคนล้วนอยากเป็นแต่ผู้ชนะไม่มีใครยอมเป็นผู้แพ้ แล้วมันจะถึงจุด equilibrium ได้อย่างไร เรื่องมันก็ไม่จบเสียทีเพราะไม่มีใครยอมใคร เราไม่สามารถไปสั่งให้ใครต่อใครมายอมแพ้เราได้ แต่เราสั่งตัวเราเองให้ยอมแพ้ใครต่อใครได้ ใหม่ๆอาจยังสั่งตัวเราเองให้ยอมแพ้ไม่ได้เพราะเราก็เป็นเหมือนทุกๆคนที่ไม่ต้องการเป็นผู้แพ้ แต่หากฝึกฝนด้วยการเขียนคำว่ายอมแพ้ให้เป็นลงในหัวใจเรา และอ่านทุกวันดูทุกวันสำนึกทุกวัน ไม่นานก็จะพบว่าการยอมแพ้นั้นไม่ใช่เรื่องยากแต่ประการใดเลย และเมื่อถึงเวลานั้นไม่ต้องไปเสียเวลาสั่งตัวเราเลย แต่มันจะเป็นอัตโนมัติคือจะยอมแพ้ทุกเรื่องทุกคน หากเราซาบซึ้งกับคำสอนของหลวงพ่อที่ว่า
ความสุขไม่ได้เกิดจากการเอาชนะคนอื่น แต่เกิดจากการเอากิเลสตัณหาออกจากใจ ชนะใจตัวเอง 5. อย่าขาดดี และก็อย่าเกินดี
อ่านมาถึงตรงนี้แล้วคิดว่าท่านผู้อ่านคงจะเข้าใจคำว่าดีในความหมายที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเราดีขึ้นไม่มากก็น้อย และแทบทุกคนก็คงจะทราบว่า เหตุที่ทำให้เกิดความไม่พอดีนั้นมีอยู่สองอย่างคือ 1. สิ่งใดที่มันน้อยไปเราก็จะเรียกว่าขาดดี 2. สิ่งใดที่มากไปเราก็จะเรียกว่าเกินดี คนไทยมักจะถูกสอนกันมาว่าให้เผื่อเหลือเผื่อขาด หรือเกินไว้ดีกว่าขาด ดังนั้นเวลาทำอะไรก็แล้วแต่ คนส่วนใหญ่จึงถือคติดังกล่าวนี้ด้วยการทำเกินเกินเข้าไว้ เพราะคิดว่าเกินดีกว่าขาดตามที่ได้รับการปลูกฝังกันมา ดังนั้นในการจัดงานจัดการอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่เจ้าภาพจึงเตรียมเผื่อๆไว้ให้เหลือดีกว่าขาด เพราะแทบทุกคนจะคิดว่าหากมีอะไรขาดตกบกพร่อง ของที่เตรียมไว้ไม่เพียงพอจะทำให้เกิดความวุ่นวายและที่สำคัญก็คือเจ้าภาพจะรู้สึกเสียหน้าเป็นอย่างมากว่าเตรียมของไว้ให้ไม่พอกับผู้ที่มาในงาน แต่หากมีของเหลือเฟือเกินจำนวนแขกที่มา เจ้าภาพก็จะรู้สึกหน้าบานว่าได้ทำหน้าที่เจ้าภาพอย่างสมบูรณ์แบบประมาณนั้น ผู้เขียนเองก็ถือคตินี้มาตลอดด้วยความเคยชิน แต่ต้องคิดใหม่ทำใหม่ เมื่อ